ขอเชิญปรบมือต้อนรับคุณเกลด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็แนะนำตัวอีกรอบก่อนละกันนะคะ ชื่อเชียร์นัทบุรัตน์ประเสริฐค่ะ ก็เดี๋ยวเรียกกันสั้นๆ ง่าย ๆ แบบเป็นกันเองละกันค่ะ ก็เกลนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เกลจะมาพูดกันถึงเรื่องการขายของนะคะ จากไทยไปอเมริกาที่เกลรู้สึกว่า seller หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวหรือว่าแบบมันยากมากจะทำได้ไหม แล้วก็มันจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนหรือเปล่า วันนี้เกลก็จะมา walk through step by step นะคะ รวมถึงมาพูดคุยกันว่าการขายไปอเมริกามันดีกว่าการที่แบบเราขายแค่ในไทยกันยังไงนะคะ ซึ่ง agenda วันนี้นะคะก็จะมี สี่ เรื่องหลักๆ ด้วยกัน เรื่องแรกก็คือ cross border e- e-commerce คืออะไรนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ยังไง เรื่องที่ สอง ก็คือทำไมถึงต้องมาขายกับ Amazon นะคะ แล้วก็เรื่องที่ สาม ก็คือความสำคัญของแบรนด์หรือว่า branding นั่นเอง แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยที่หลาย ๆ คนน่าจะแบบเกิดข้อสงสัยกันในวันนี้ก็คือ ถ้าจะเริ่มต้นขายแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไง มี step ยังไง ก็เดี๋ยววันนี้เกลจะแบบพาทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงได้บ้างค่ะ อันแรกเลย cross border e-commerce คืออะไร หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักแค่ e-commerce เฉย ๆ ว่าแบบปกติขายในไทย แต่ว่า cross border e-commerce เนี่ย ถ้าคำนิยามสั้น ๆ ง่าย ๆ เลยก็คือการที่เราขายของส่งนะคะจากไทยไปอเมริกานั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าดูจากผังสีดำด้านบนนะคะ สมัยก่อนเนี่ย การขายจากไทยไปอเมริกามันจะมีความซับซ้อนมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ เราต้องหา distributor ต้องหาแบบคนขนส่งกว่าเราจะส่งหาผู้ค้าปลีกกว่าจะถึงแบบปลายทางมือผู้บริโภคของเราเนี่ย มันก็ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนาน รวมถึงมีขั้นตอนที่ซับซ้อนนะคะ แล้ว cost ก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบจาก step แรกไป step สุดท้ายด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่า cross border e-commerce เนี่ย มันจะเข้ามาช่วยกระชับ process นี้ให้มันสั้นลงแล้วก็กระชับมากขึ้น รวมถึงเราเองที่เป็นผู้ขายเนี่ย ก็จะสามารถเข้าถึงกับตัวลูกค้าของเราได้เข้าใกล้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทำไมการขาย cross border e- e-commerce ถึงสำคัญใช่ไหมคะ เรื่องแรกเลยก็คือเราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรง เพราะพอเราเป็น seller ที่ไปขายเองอะค่ะ เวลาลูกค้ามี feedback อะไร หรือว่าลูกค้าอยากปรับเปลี่ยนอะไร รวมถึงเราเอง อยากสื่อสารอะไรกลับไปหาลูกค้าเนี่ย เราก็สามารถทำได้ง่ายไว แล้วก็สะดวกกับตัวเราที่เป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยค่ะ ถัดมาเลยก็คือเรื่องของรีวิวนั่นเองค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะยังแบบไม่เชื่อว่ารีวิวมันสำคัญจริงไหมถ้าลองยกตัวอย่างนะคะ เรากันเองแบบเวลาสั่งสั่งซื้อของในยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง Shopee อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ต้องอ่านรีวิวแหละแล้วก็พยายามหาร้านที่แบบมีรีวิวเยอะๆ มีรีวิวที่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะเราก็จะถึงเลือกซื้อร้านแบบนั้น เพราะฉะนั้นรีวิวเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆ ซึ่งจากสถิติของเราเองนะคะ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าเนี่ยอ่านรีวิวก่อนสั่งซื้อ เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าเราอะมีรีวิวกลับมาแล้วเราเองที่เป็น seller ผู้ขายเนี่ยได้เห็นรีวิวแล้วเอารีวิวเหล่านั้นกลับมาพัฒนา ก็จะช่วยให้เราสามารถเอารีวิวตรงนั้นมาปรับเปลี่ยนทำให้แบรนด์เราอะสามารถตอบโจทย์กับผู้บริโภคของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเลยก็คือเรื่องของอัตรากำไรที่สูงขึ้นนะคะ เพราะว่าพอเราเป็น cross border e-commerce อะค่ะ เราตั้งราคาได้เอง เราไม่มีใครต้องมาแบบบอกเราว่าต้องตั้งราคาเท่าไหร่ เราตั้งราคาได้เอง รวมถึง cost หลาย ๆ อย่างของเราก็ต่ำลงนะคะ ก็ทำให้เราอะมีอัตรากำไรที่สูงขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยก็คือศักยภาพในการเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ปกติเวลาเราขายแค่ในไทยใช่ไหมคะ เราก็จะมีจำนวนลูกค้าแค่เป็นคนไทยชาวไทยที่อยู่ในประเทศไทย แต่พอเรา step เข้าไปขายในตลาดอเมริกาเนี่ย เราก็จะมีจำนวนลูกค้ามากขึ้นเป็นแบบหลาย ๆ ล้านคนเลยค่ะ ถัดมานะคะก็พอทุกคนเข้าใจแล้วว่า cross border e-commerce คืออะไรแล้วทำไมต้องเป็น Amazon ใช่ไหมคะ ก็ข้อแรกเลยคือเรามีฐานลูกค้าครอบคลุมทั่วโลกค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นลูกค้าที่ใช้งานเว็บไซต์ของเราเนี่ยสูงถึง สามร้อย ล้านคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็ใน สามร้อย ล้านคนนี้จะมี สองร้อย ล้านคนที่เป็นสมาชิก Prime Member ค่ะ Prime Member เนี่ยก็คือจะเป็นลูกค้าเราที่สมัคร Membership รายเดือนกับเราเขา Subscription กับเรานะคะ ก็คือจะมียอดจับจ่ายใช้สอยที่ค่อนข้างบ่อย บางท่านก็คือทุกวันเลยก็มีค่ะ ถัดมาก็คือเรื่องของคลังสินค้าค่ะ เรามีคลังสินค้า support คอยส่งของจากตัวคลังไปถึงมือลูกค้าเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วโลกนะคะ แล้วก็เรามีผู้ซื้อจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศ แล้วก็เรามีเว็บไซต์ที่รองรับเนี่ยกว่า ยี่สิบ แห่งค่ะ ก็คือตรงเนี้ยจะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากขยายตลาดไปทั่วโลกนะคะ ถัดมาเลยก็คือความเชื่อมั่นใน market ตรงนี้ของเราค่ะ ก็คือเรานะคะมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถ้าดูจากกราฟนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าเราเป็นเจ้าตลาดเลยนะคะ ก็คือเราชนะแบบว่าคู่แข่งเจ้าอื่นๆของเรา แล้วเราก็ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือในแพลตฟอร์มของเรามายาวนานในที่อเมริกาด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมาเรื่องที่สามนะคะก็คือเรื่องของการช่วยลดต้นทุนนั่นเองค่ะ ก็คือสำหรับผู้ขายผู้ค้าใหม่นะคะ ก็คือจะได้รับส่วนลดรายเดือนสำหรับ professional selling plan นะคะ ปกติจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็จะอยู่เพียงแค่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็คือใช้ยาวได้ หก เดือนเลยค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถถ่ายรูป คิว อาร์ code นี้เก็บเอาไว้ก่อนได้นะคะ ก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ค่อยสมัครเข้ามาก็ได้ค่ะ ก็คือจะสิ้นสุดอยู่ที่สิ้นเดือนหน้าค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนถ่ายรูปก่อนละกันนะคะ ก็คือตัวนี้คือใช้ส่งไปได้ทั้งที่เมกา แคนาดา แล้วก็เม็กซิโกเลยค่ะ จะเป็นตลาดทางตอนเหนือของเมกาของเราค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวถัดไปนะคะ เรื่องที่ สี่ ก็คือเรื่องของเมื่อกี้แกพูดถึง professional selling plan ใช่ไหมคะ หลายๆคนก็แบบทำไมถึงต้องเสียตังค์แบบว่ามันจะดีกว่าการที่เป็น seller ธรรมดายังไง ข้อแรกเลยก็คือ เรามีสินค้าบางประเภทนะคะ ที่เราจำกัดการขาย เช่น อาหารเสริมต่างๆ ที่ต้องขอ ยู เอส เอฟ ดี เอ พวกเนี้ยค่ะ เราก็จะมีการจำกัดการขายสินค้าประเภทนั้นๆไว้ แต่ว่าถ้าเป็น professional selling plan นะคะ ก็สามารถขายสินค้าประเภทนั้นๆได้ค่ะ ถัดมาเลยก็คือเราจะมีพวกเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา branding เนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะคอยส่งเสริมให้ seller เนี่ยสามารถพัฒนา branding ของตนเองได้นะคะ ถัดมาเลยก็คือเรื่องของ Amazon Product Opportunity Explorer นะคะ ที่จะคอยช่วยในเรื่องวิเคราะห์ความต้องการของตลาดค่ะ หลาย ๆ ท่านที่จะเริ่มขายในอเมริกาเอออาจจะเกิดความกังวลว่าไม่แน่ใจแล้วก็ไม่มั่นใจว่าสินค้าของเราอ่ะมันตอบโจทย์อเมริกาไหมแบบว่าคนที่นั่นจะชื่นชอบหรือว่ามันจะขายดีไหมใช่ไหมคะเอ่อ tools ตัวเนี้ยเขาก็จะสามารถช่วยเหลือเราเรื่องนี้ได้ค่ะ ก็คือสามารถกรอกไปได้เลยว่าเราขายสินค้าอะไร ถ้ายกตัวอย่างง่ายอาจจะเป็นเมล็ดกาแฟก็คือกรอกไปได้เลยค่ะว่า coffee bean แล้วมันก็คือจะขึ้นขึ้นมาให้เลยว่า top seller ของสินค้านี้คือเจ้าไหน แล้วก็ สอง สาม สี่ เป็นใครรวมถึงราคาเฉลี่ยที่เขาขายอยู่อยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงว่าสินค้าประเภทนี้เรามีคู่แข่งที่เยอะมากน้อยแค่ไหน ก็จะช่วยให้ seller เนี่ยเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นว่า product ของเรามัน match กับความต้องการของตลาดไหมค่ะ ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของการสร้างโปรโมชั่นแล้วก็คูปองต่างๆนะคะ แล้วเรื่องสุดท้ายเลยก็คือ report ทางธุรกิจที่ seller หลาย ๆ ท่านที่แบบเริ่มขายแล้วก็บอกว่าค่อนข้างมีประโยชน์มาก ๆ เลย เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของสินค้าคงคลังว่าปัจจุบันสิ้นเดือนเรามีสินค้าสีนี้ประเภทนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็สินค้าประเภทไหนที่แบบว่าเราขายดี รวมถึง report เนี่ยค่ะจะมีทั้งยอดคลิกว่าลูกค้าของเราอะคลิกมาที่สินค้าเท่าไหร่ แล้วก็ convert จากยอดคลิกไปเป็นยอดขายอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาร้านค้าเราได้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าของเราได้ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ค้าใหม่นะคะ นอกเหนือจากตัว professional selling plan นี้เราก็มีโปรโมชั่นอีก สาม อย่างนะคะ หลักๆ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการสร้าง branding ค่ะ แล้วก็จะมีส่วนเอ่อเป็นเงินคืนนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็คือได้รับเงินคืนทันทีเมื่อมียอดขายนะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของขนส่งค่ะ ก็คือถ้าส่งของจากไทยไปที่คลังสินค้าที่อเมริกาค่ะ โดยใช้ partner ของเรานะคะ ที่เป็น partner ขนส่งก็คือจะได้รับส่วนลดด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือจะเป็นเรื่องของการยิง ad พวกโปรโมชั่นต่างๆนะคะ นี้ก็จะมีส่วนลดทั้งเรื่องของ sponsor product แล้วก็รวมถึงพวกแบบ ad ต่างๆด้วยค่ะ ก็จะมี สาม อย่างหลักๆ อันนี้นะคะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะก็เมื่อกี้ก็มี mention ถึงคำว่า branding อยู่ค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็หลายๆท่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าการไปขายของที่อเมริกาทำไม branding มันถึงสำคัญด้วยใช่ไหมคะ ก็คำว่า branding มันก็คือเหมือนทรัพย์สินทางปัญญา มันเป็นเหมือนตัวตนเหมือนภาพลักษณ์ของแบรนด์เพราะถ้าพูดถึง Amazon ขึ้นมาหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้นึกถึงแพลตฟอร์ม e-commerce เป็นอย่างแรกหลายๆแบบหลาย ๆ ท่านก็อาจจะนึกถึงร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามี branding อะค่ะก็หรือว่ามีโลโก้เนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยทำให้คนมองเห็นโลโก้เรา มองเห็นสินค้าเราแล้วรู้เลยว่า อ๋อ อันเนี้ยเป็นแบรนด์ของเรานะคะ ซึ่ง branding เนี่ยมันก็จะมี สอง อย่างหลักๆ ด้วยกันก็คือการสร้างแล้วก็ปกป้องนั่นเองค่ะ มาโฟกัสกันที่การสร้างก่อนเลยละกันนะคะ การสร้าง branding เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เราสร้าง story ให้แบรนด์เราว่าแบรนด์เราแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง อย่างเช่น เมล็ดกาแฟใช่ไหมคะ สมมติเราเป็นเมล็ดกาแฟจากภาคเหนือ เรามีการปลูกที่อย่างดี เรามีการดูแลอย่างดี แล้วก็สามารถเอา story พวกเนี้ยค่ะ ไปสร้าง branding ให้กับแบรนด์เราได้ว่าแบรนด์เรามีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการสร้างหน้าร้านให้ดึงดูดด้วยค่ะ พอเรามี story ของแบรนด์เรา แล้วก็ถ่ายภาพของแบรนด์เรา แล้วก็ทำให้แบรนด์เราอ่ะมันโดดเด่นจากเจ้าอื่นได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยมันก็คือการที่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เข้าชมเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับ branding มาก ๆ ก็คือการที่หน้าร้านเรามันดึงดูด การที่ร้านเรามี story เนี่ยลูกค้าก็จะรู้สึกว่าอยากซื้อแบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นเรื่องของการปกป้องแบรนด์ค่ะ พอทุกคนสร้างแบรนด์แล้วเนี่ยก็มีความสำคัญที่คนต้องปกป้องแบรนด์ของเราด้วยใช่ไหมคะก็การปกป้องเนี่ยก็มีเพื่อไม่ไม่ให้ใครสามารถมาลอกเลียนแบบได้นะคะ ก็ปัจจุบันทุกคนน่าจะเห็นสินค้าที่แบบก๊อปหรือว่าลอกเลียนแบบค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราปกป้องแบรนด์เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญมากๆ ซึ่งทางเราเองก็มีเครื่องมือที่จะป้องกันการละเมิดแบรนด์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือ การที่เรามีแบรนด์ที่เราค่อนข้างที่จะเข้มแข็งเนี่ยก็จะช่วยให้แบรนด์เราอยู่ได้นานค่ะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัวเลขนะคะ ที่ก็จะเห็นชัดมากขึ้นว่าความสำคัญของแบรนด์คืออะไรค่ะ ตัวเลขอันแรกเลยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้านั่นเองค่ะ ค้นพบแบรนด์ใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ก็คือลูกค้าบนแพลตฟอร์มเราเนี่ยมีความชื่นชอบที่จะค้นหาค้นหาแบรนด์ใหม่ๆ สนใจในแบรนด์ใหม่ๆอยู่เสมอ ถัดมาเลยก็คือกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าในต่างประเทศนะคะ เลือกสินค้าจากแบรนด์ที่คุ้นเคย แบรนด์ที่คุ้นเคยในที่นี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ที่เขาเคยซื้อมาก่อนก็ได้ค่ะ มันอาจจะเป็นแบรนด์ที่เขาเคยเห็นผ่านตา เคยเห็นผ่านหน้า feed เขา แล้วเขาก็เลยเกิดความคุ้นเคย แล้วก็พร้อมที่จะลองสั่งซื้อสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ สิบ เท่านะคะ ของเจ้าของแบรนด์เนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายได้เร็วกว่าผู้ค้าอื่นๆ หรือนั่นก็คือเหล่า brand owner นั่นเองค่ะ เพราะว่าพอเราเป็น brand owner ค่ะ เราสามารถขยับตัวได้ง่าย พอเรามี feedback หรือว่าเราอยากปรับเปลี่ยนอะไรให้เข้ากับลูกค้าของเรา เราก็สามารถทำได้เลยทันทีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปนะคะ เรื่องของการปกป้อง branding เราก็จะมีการจดเป็น brand registry นะคะ ที่จะช่วยในการปกป้องแบรนด์ของเรา ซึ่ง branding ตรงนี้นะคะ ก็คือต้องจดเอกสารกับทางฝั่งปลายทางก่อนนั่นก็คือที่ประเทศอเมริกาก่อนนั่นเองค่ะ แล้วพอเราได้ เอกสารส่วนนี้มานะคะ ก็ค่อยส่งกลับมาทางที่แพลตฟอร์มของเราแล้วเราก็จะทำการตรวจสอบ แล้วก็ถ้าตรวจสอบเรียบร้อยก็คือจะสามารถขึ้นเป็น brand registry กับเราได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเอิ่มถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ซึ่งความสำคัญของ brand registry ตรงนี้นะคะ ถ้ามี brand registry แล้วเนี่ย เวลามีใครมาก๊อปหรือลอกหรือลอกเลียนแบบสินค้าเราเนี่ย เราสามารถกด report กลับมาที่แบบว่าตัวเว็บไซต์เราได้เลย แล้วเราก็ทำการแบบว่าเอ่อดำเนินการถัดไปได้อย่างรวดเร็ว ได้เร็วกว่าการที่เหมือนเราแบบไม่ได้จดทะเบียนแบรนด์เอาไว้นะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วว่าเราทำอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดความสนใจมากขึ้นแล้ว แล้วก็อยากเริ่มต้นขายกับ Amazon นะคะ ก็ step ก็จริงๆ สั้นๆ ง่ายมากค่ะ ก็ step แรกก่อนนะคะ ก็คือการวิเคราะห์ตลาดนั่นเอง หรือว่า Product Opportunity Explorer นะคะ ที่เกียร์ mention ไปเมื่อกี้ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะยังอยากศึกษาก่อนว่ามันจะขายได้ไหม ก็สามารถไปศึกษาตลาดก่อนได้ แล้วก็จะได้เลือกสินค้าที่เหมาะสม สมมติว่าปัจจุบันแบรนด์ในไทยอาจจะมีประมาณ ห้าสิบ สินค้าแบบว่ามีให้เลือก เราอาจจะดึงไปขายก่อนแค่ สิบ เอส เค ยู อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถัดมาก็คือการสร้างหน้ารายละเอียดสินค้าให้ดึงดูดนะคะ หรือว่าเป็นการ listing สินค้านั่นเองว่าสินค้าเรามีอะไรบ้าง ถ่ายรูปสินค้าทำ product ทำ description นะคะว่ารายละเอียดสินค้าเราเป็นยังไง เราก็จะได้สามารถ listing สินค้าขึ้นไปได้ค่ะ step ที่ สาม นะคะ ถัดมาหลังจากเรา listing สินค้าแล้วว่าเรามีกี่ชิ้น เราก็จะทำการจัดส่ง เอฟ บี เอ นะคะ ไปที่สต็อกสินค้าที่อเมริกาค่ะ พอเรามีสต็อกสินค้าที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ step ที่ สี่ นั่นก็คือการที่ทำให้สินค้าเราอยู่หน้าหนึ่งหรือว่าหน้าแรกค่ะ ก็คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อยากให้เหมือนแบบเวลา search มาแล้วก็เจอสินค้าเราเป็นหน้าแรกสิ่งแรกใช่ไหมคะ ก็คือการที่เราต้องแบบ boost ยอดขายเราผ่านการทำ ad หรือว่าผ่านการทำ branding ต่าง ๆ นั่นเองค่ะ แล้วก็ step สุดท้ายนะคะ ก็คือการจัดการเรื่องของ supply chain นั่นเองค่ะว่าเราต้องเติมสต็อกให้ทัน ถ้าสินค้าไหนเราขายดีมาก ก็อาจจะต้องรีบทำการเติมสต็อกนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไม่เสีย opportunity ในการขายตรงนั้นไปนะคะทำให้สินค้าไหนที่เราขายดีเนี่ยก็สามารถขายได้ตลอดเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ก็ ห้า step นี้นะคะ เป็น ห้า step เบื้องต้นสำหรับการเริ่มขายใน Amazon นั่นเองค่ะ ก็เมื่อกี้นะคะเกียร์มี mention ถึง เอฟ บี เอ ไปก็อาจจะยังใหม่สำหรับทุกคนนะคะ เอฟ บี เอ เนี่ยย่อมาจาก Fulfillment by Amazon นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบเนี้ยเป็นระบบของเราเองเลยนะคะ ที่จะช่วยให้ seller ทุกท่านเนี่ยสามารถส่งสินค้าจากไทยไปอเมริกาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดย step ง่ายๆนะคะ ก็คือเกิดจากการที่ผู้ขายในไทยหรือว่าเหล่า seller เนี่ยค่ะทำการส่งสินค้าเป็น batch ใหญ่ๆนะคะ ไปสต็อกสินค้าที่คลังสินค้าที่อเมริกาของเรา ซึ่งเราก็คือจะมีแบบกระจายอยู่ทั่วหลาย ๆ รัฐเลยในอเมริกานะคะ หลังจากนั้นเราเวลามีลูกค้านะคะปลายทางสั่งซื้อเข้ามา ตัวสินค้าเนี่ยจะถูกส่งจากคลังสินค้าไปยังหน้าบ้านของลูกค้าเลยทันทีนะคะ ซึ่งระยะเวลาตรงเนี้ยคือ หนึ่งถึงสอง วันไม่เกินนี้นะคะ สินค้าก็คือจะไปตั้งอยู่หน้าบ้านลูกค้าเราแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องของบรรจุหีบห่อนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวคลังก็คือจะเป็นคนคอยจัดการให้เลยค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ระบบ เอฟ บี เอ เองก็คือจะช่วยดูแลในเรื่องของการตอบแชทลูกค้าด้วยนะคะ รวมถึงถ้าสินค้าเราแบบมีการส่งคืนหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะช่วยอีก สอง เรื่องหลักๆนั่นก็คือเรื่องของภาษานั่นเองค่ะเผื่อใครแบบว่ากังวลกลัวสื่อสารกันแล้ว จะไม่เข้าใจกันนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบเป็นภาษาท้องถิ่นให้ค่ะ รวมถึงเรื่องของ time zone ด้วยเหมือนกันบางทีแบบเขาทักมาตอนตีสองหลาย ๆ ท่านอาจจะนอนแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ค่ะ ก็คือจะมีแอดมินคอยตอบให้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เกลพูดมาทั้งหมดนะคะ จะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายรวมถึงจริง ๆ ก็จะมีข้อมูลหลาย ๆ ส่วนอีกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะขอแนะนำเป็น Seller Education นะคะ อันนี้ก็คือจะแบ่งเป็น Webinar กับเป็น Seller University นะคะ ที่จะคอยรวบรวมเกี่ยวกับการสร้าง Account การเปิดร้านค้าการ listing ก็คือตั้งแต่ day one จนถึงวันที่ทุกคน launch ขายบนเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สอง หลัก สอง อย่างหลักๆ ด้วยกันอย่างอันนี้เป็น Live Webinar นะคะ ตัว คิว อาร์ Code ด้านบนนะคะ ก็อย่างที่เห็นอย่างเดือนนี้คือจะจัดทั้งหมด สี่ วันนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครกลัวว่าเอ้ยเดือนนี้มันจะจบเดือนแล้วใช่ไหมคะ เดือนหน้าก็คือมีอีกแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวล เดือนหน้าก็จะมีอีก สี่ วันแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็น webinar ย้อนหลังที่เราเคยถ่ายทอดไปแล้วนะคะ ก็คือจะมีการอัปเดตทุกๆ week เลย ก็คืออันนี้จะเป็นลิงก์เอ่ออยู่ที่ใน YouTube นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามหรือว่าเลือกดูตามที่คอนเทนต์ที่สนใจได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายอ่านนะคะ แบบชอบอ่านมากกว่าก็สามารถเป็น Seller University ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลความรู้เหมือนกัน แต่ก็คืออาจจะเป็นแบบเป็น one page ก็คือเอาไว้ให้อ่านแทนนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็น คิว อาร์ code สุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือจะเป็น คิว อาร์ code สำหรับ seller ท่านใดที่สนใจ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะเริ่มขายกับเรานะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code อันนี้ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นการลงทะเบียนรับคำปรึกษากับทีมงานของเรานะคะ ที่เป็น Amazon Global Selling ประเทศไทยค่ะ ก็คือเราจะมี เอ อี แบบว่าติดต่อกลับไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code นี้แล้วก็กรอกกลับเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะก็วันนี้ของเกลน่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากไว้กับทุกคนก็สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็เจอกันบูธด้านหน้าได้เหมือนกันค่ะ อยู่ทางฝั่งซ้ายใกล้ๆกับเอ่อโซนตู้ถ่ายรูปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ